เริ่มสนทนา
สนทนาธรรมครับ
อันนี้มีอะไรจะให้ช่วย
อ๋อมีมี
แนะนำเรื่องการปฏิบัติ
มีครับอาจารย์
เอาตั้งแต่ตื่นนอนเมื่อเช้าเป็นยังไงบ้าง
ครับ เอาตั้งแต่คำถามยอดฮิตของอาจารย์เลย
เออตื่นนอนมีอะไรเป็นอารมณ์
ผม เมื่อเช้านี้ตอนที่ผมตื่นนอน ผมมีเสียงนก
อ่า
เป็นอารมณ์อาจารย์คือเป็นอย่างนี้
อ๋อ
ทันทีที่ผมตื่นเช้ามา ผมได้ยินเสียงนกก่อน
อ่า
มีความรู้สึกทางหูก่อนอาจารย์
โอ
คือ้เสียงนกมันร้อง ปกติมันน่าจะร้องทุกวันอาจารย์
ร้องทุกวัน
แต่ผมไม่ได้ยิน แต่วันนี้ผมได้ยินอาจารย์
ได้ ทุกวัน
ครับ
ร้องทุกวัน
ผมจะมีความรู้สึกทางหูก่อนอาจารย์ ได้ยินเสียงทางหูก่อน และหลังจากนั้นมันก็จะรู้รูปนอน
อืม อ่า
พอมันรู้รูปนอนเสร็จปุ๊บ มันไปรู้ถึงการปวดเมื่อย
อ๋อ
ที่เป็นทุกข์ด้วยนะอาจารย์ รู้ถึงความเป็นทุกข์ด้วย
อืม
พอมันรู้ถึงความเป็นทุกข์เนี่ย ผมก็เลยขยับตัว
อ๋อ
พอขยับตัวปุ๊บเนี่ย รู้สึกสบาย
เออ
แล้วมีความรู้สึกว่าเราได้แก้ทุกข์
โอ
ความรู้สึกบอกทั้งหมดนะอาจารย์
้ อืม
พอมันรู้สึกสบายปุ๊บเนี่ย ผมก็เลยขยับตัวขึ้นนั่ง
อ่า
นั่ง
อ่า
ถวายถึงที่เลยนะครับ
พอนั่งปุ๊บเนี่ยอาจารย์
ได้
ผมก็มีความรู้สึกปวดเบา
เอา
พอ
อ่า
พอนั่งเนี่ย ของอาตมาแก้วไหนออกแก้วนี้นะประเคนยังประเคนยัง
เอาเลย เรียนแล้วเสร็จแล้ว
เอาออกประเคนแล้วใช่ไหมครับ โอ้โห
ต้อง
ประชดปะเนี่ย
เรียนรู้กับธรรมชาติ เพราะธรรมชาติเป็นอย่างนี้แหละ อืม
อาจารย์ครับ พอตอน พอตอนที่ผมรู้เรื่องทุกข์แล้วอ่ะอาจารย์ผมก็มีความรู้สึกว่าผมปวดเบา
อ่า อ๋อ
ปวดเบาตอนนั้นน่ะ ผมก็เลยลุกขึ้น ในขณะที่ลุกเนี่ยผมรู้ตัวนะอาจารย์
อ๋อ
แล้วผมก็เดินไป พอเดินไปปุ๊บเนี่ย ผมจะรู้เลยว่าผมจะต้องเปิดไฟ ทุกอย่างมันบอกนะ
อ่า เออเออ
ผมไม่ได้พูดเลยสักคำนะอาจารย์
ต่างกับเมื่อก่อนนี้
เมื่อก่อนจะเป็นภาพและเสียง
อ่า อ๋อ
มาเลยอาจารย์ผมไปอยู่ในห้องน้ำเลย เห็นตัวเองกำลังฉี่เลย
อืม
ทั้งๆที่ยังนั่งอยู่บนเตียงอาจารย์
โอ
เมื่อ้ก่อนเป็นแบบนั้นครับ ภาพและเสียงมาครบ
อืม
แต่อันนี้เป็นความรู้สึกทุกอย่างมันบอก
อ่า โอ้
มันต่างกันนะอาจารย์ต่างกันแล้วผมก็เดินไป
ใช่ใช่
ผมก็เปิดไฟ เปิดไฟผมก็เดินไปนั่งที่ชักโครก เปิดชักโครกแล้วผมก็นั่ง แล้วก็ฉี่ในขณะที่ฉี่เนี่ย
อ่า
ผมก็รู้อาจารย์ และรู้ถึงว่าทุกข์เนี่ยกำลังถูกแก้
อ๋อ อืม
มันรู้ของมันเองนะอาจารย์ ผมว่ามันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์น่ะ
ใช่ใช่ มันเป็นอย่างนี้ของมันแต่ว่าท่านไปทำอีกอย่างก็มัน
ครับ
มันเลยไม่รู้
ครับ
ตั้งนานมาแล้วหลายเดือนมาแล้วทำถ้าจนมันไม่รู้
คือ คืออย่างนี้ครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมเทียบเคียงได้ ตอนนี้เลยอาจารย์
อ่า
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย ตอนที่ผมนั่งฉี่เนี่ย ผมจะไม่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังฉี่นะอาจารย์
อืม
ผมจะไม่รู้ จนกระทั่ง
อืม
ทำธุระเสร็จนะอาจารย์ ถึงจะรู้ตามหลัง
ใช่เขาจะมีอย่างนี้ของเขาคือจากการที่ท่านเคย
ครับ
ทำให้เขารู้
ครับครับ
นึกบอกหรือว่าโนภาพเลยนะท่านสร้างขึ้นมาท่านทำให้เขารู้ แต่ตอนนี้ท่านไม่ได้สร้างมันแล้วแต่ว่ามีอยู่ตามธรรมชาติ
ใช่ครับ
ตามธรรมดาของมัน
คือจริงๆเขาก็บอกเราตลอดนั่นแหละอาจารย์
นั่นน่ะสิแต่ทำไมท่านถึงไม่รู้แบบนี้ เนี่ยเพราะท่านไปสร้างอะไรมันขึ้นมา
<laughs> ผมถึงบอกไง
และไอ้รูปแบบที่สร้างขึ้นมามันจิตปิดบังธรรมชาติ
ครับ
ที่ผมเคยพูดว่าสภาพจิตน่ะมันเสีย
ครับ
เสียความรู้สึกรู้ตามธรรมชาติ
ครับ
ตรงนี้ธรรมชาติมันจะเสียไปเลย
อืม ครับ
มันก็ทำอยู่อะแต่มันไอตัวรู้มันไม่ทำงาน
มันไม่รู้เลยอาจารย์
ก็นั่นน่ะตีเนี่ยมันทำให้เสียความรู้สึกรู้ตามธรรมชาติไป
ครับ
ต้องกลับมาใหม่
ครับ
เนี่ยโดยที่เราไม่ต้องไปคิดอย่างเมื่อก่อนต้องคิดจะทำอะไรก็มันเนาะ
ครับ อ๋อเขา
ไม่มีอะไรอะไรแพทเทิร์นอะไรของท่านที่ว่า
ครับ เขาบอกทุกอย่างเองครับอาจารย์
เออให้เขาบอกเขารายงานให้รู้เขารู้สึกยังไง
ครับ ผมผมมีความรู้สึกว่าถ้าเราอ่ะอาจารย์จิตเราตั้งมั่นได้เนี่ย
เห็นไหม
ยังไงเราก็เห็นเรื่องพวกนี้
ก็ต้องเห็นอยู่แล้วแต่ไอตัวที่ไม่เห็นนี่สิมันผิดปกติ
มันเป็นเรื่องปกติเลย
มันผิดปกติมานานแล้วแล้วท่านก็ไม่เคยพูดถึงมันก็คิดว่าเข้าใจว่ามันรู้แล้วไง
<laughs> ครับ ใช่อาจารย์ เพราะว่าผมมองทุกอย่างเป็นเรื่องปกติที่มันจะต้องเป็น
เออ เออมันมันเป็นปกติ
เมื่อก่อนเนี่ยผมมองเป็นแบบนี้ ครับ
คิดว่ามันเป็นปกติของท่านที่ท่านทำขึ้นมาสร้างขึ้นมาแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ปกติ
ใช่ ใช่ครับ อ๋อ
ไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่ธรรมชาติ
อืม
กับเมื่อเช้าที่มันเป็นธรรมดาธรรมชาตินั่นน่ะนั่นแหละคือปกติของมัน
ครับ ครับ
แล้วทุกคนเขาก็มีแบบเนี้ย
อืม
แต่ทีนี้ของท่านเอไปสร้างอะไรมันไว้มันปิดปิดกั้นเอาไว้
ไป ไปวางรูปแบบมันอาจารย์
เออไอ้รูปแบบตัวนั้นไปปิดกั้นธรรมชาติ
อืม
ระเบียบกรรมฐานตรงนี้อ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องรื้อ
รื้อหมด
ทุบทิ้ง
ใช่ ครับ
อ่า
และคราวนี้อาจารย์พอผมปัสสาวะเสร็จนะอาจารย์ ผมมีความรู้สึกตัวหนึ่งเกิดขึ้น
เออ
คือทุกข์หาย
เออ
ไม่น่าเชื่ออาจารย์
จริงๆแล้วทุกข์ยังอยู่ ก็ได้
ผมรู้สึก
หายก็ได้
ผมรู้สึกว่ามันหายไปแล้วอาจารย์
อ่า
ผมพูด
มันหายเพราะว่าเราไปแก้แล้ว
แก้แล้วใช่อาจารย์ใช่แล้วใช่แล้ว
อย่างนั้นนี่ แล้วเดี๋ยวต่อมามันก็มีอีก
อ๋อ อันนี้
ทุกข์หมายถึงทุกข์ปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนอ่ะ
อ๋อครับ ผม
ต่างกับไอ้ทุกข์ปวดหนักปวดเบานะ
ครับ อันนี้ผมพูดถึงทุกข์ปวดหนักปวดเบาอยู่อาจารย์
เออ อ่าเพราะเราแก้แล้วมันหายแล้วแต่ว่าเดี๋ยวมีทุกข์อย่างอื่นนะเช่น
ครับครับครับ อ๋อตอนหิวอ๋อ
ปวดเมื่อย
มี
หิวกระหายหนาวร้อนเอามาเช้าก็เห็นท่านบอกว่าเอาเป็นโตมาก็ได้ยิน
มีครับ ใช่ใช่อาจารย์
เนี่ยมันจะรับรู้อารมณ์ทางอื่นต่อ
ครับ คืออย่างนี้อาจารย์ เดี๋ยวมันข้ามขั้นตอน
อ่า
ผม ผมต้องพูดที ทีละขั้นตอน พอเสร็จปุ๊บ ผมตอนที่ผมปัสสาวะเสร็จทุกอย่างเสร็จน่ะ ผมมีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันไปแล้ว
อ่า
ผม ผมรู้สึกนะอาจารย์ ความรู้สึกมันบอกเลยว่าทุกข์อะถูกแก้ไปแล้ว
อ่า
ถูกแก้ไปแล้วทุกอย่าง
เออ จริงๆแล้วมันบอกเราอ่ะมันรายงานให้รู้ว่าอ๋อเสร็จแล้วมันก็
ใช่ใช่
แต่ทีนี้ย้อนกลับไปนิดหนึ่งอีตอนที่ก่อนจะทำ
ครับ
เช่นทุกข์ปวดหนักปวดเบา
ครับ
แล้วก็ขณะที่กำลังทำกำลังแก้ทุกข์
ครับ ครับ
ตรงเนี้ยมันอาจจะรู้แต่ตอนแรกๆแล้วต่อมากำลังทำรู้ไหม
รู้ครับอาจารย์
กำลังแก้ทุกข์อ่ะ
คือ
อ่าแล้วก็หลังจากแก้ทุกข์เสร็จแล้ว นะ
ที่รู้เนี่ยรู้ได้จากการเคลื่อนของน้ำปัสสาวะที่กระเพาะ
ใช่มันต้องรู้อย่างนั้น
รู้รู้ รู้แบบนั้นอาจารย์
แล้วก็พอมันออกไปหมดแล้วมันจะรู้สึก
แล้วก็รู้ใช่ รู้ว่าทุกข์ถูกแก้ไปแล้ว
อ่า เออนะต้องรู้แบบนี้ครับ
รู้ครับอาจารย์
แต่ทีนี้ตั้งแต่ท่านทำมาไม่เคยรู้แบบนี้เลย
อ๋อ ไม่ ผม
ไปไหนก็ไม่รู้
เพราะผมคิดว่ามันก็คือการฉี่ไงอาจารย์
<laughs> ไม่รู้แต่ชีแต่ก็ไม่รู้ทำอย่างเงี้ยทุกวัน
ก็ ก็คือฉี่ไงอาจารย์
อ่า
ผมรู้แค่นั้นแหละ
เออ ทำอย่างนี้ทุกวันทุกวันแต่กลับไม่รู้อย่างเงี้ยน่าน่าแปลกใจ นะ อืม ดังนั้นก็ต้องมากลับมา
ครับ
ปกติธรรมดา
ครับ อย่างตอนที่
นะ
ตอนที่ปัสสาวะอาจารย์และน้ำมันเคลื่อนออกมาเนี่ย
อ่า เออ
มันชัดมากเลยนะสภาวะมันชัดมาก
นั่นน่ะเมื่อก่อนท่านไม่เคยพูดถึงแสดงว่า
ไม่เห็น
มันมีแต่ไม่เห็นไม่รู้
ไม่เห็นผมบอกเลยไม่เห็น แต่เมื่อเช้าผมเห็น
นั่นเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยที่ที่ผมบอกว่ามันไปปิดกั้นไอ้รูปแบบกรรมฐานไอ้แพทเทิร์นอะไรของท่านนี่แหละ
ครับ ครับ
มันไปสร้างรูปแบบไงมันเข้าใจว่ารู้แล้วไง
ครับ
พอรู้แล้วปั๊บเนี่ยมันก็ไม่สนใจแล้วมันก็แก้ของมันทำด้วยความเคยชินนั่นแหละ
ใช่ คือผมมองว่ามันก็คือฉี่ไง
เออ
ฉี่ก็คือแก้ทุกข์แค่นั้นจบ
เออแต่แต่ผมบอกว่ามันมีตั้งถามขั้นตอน
ครับ
อ่าอย่างเช่นปวดหนักปวดเบามันรู้ก่อน
ใช่อาจารย์
และขณะที่กำลังไปแก้กำลังเปลี่ยน
ก็รู้ ถูก
และหลังจากเปลี่ยนแก้แล้ว
ก็รู้อาจารย์
เนี่ยมันแต่เมื่อก่อนท่านไม่เคยรู้สักเรื่องหนึ่งเข้าใจว่ารู้แล้วรู้แล้ว
<laughs> ก็ ก็เมื่อก่อนผมคิดว่าเนี่ยแหละถูกแล้ว เมื่อก่อน่อะ
ไม มันไม่ได้ผมก็บอกขั้นตอนมันมันมีตั้งแต่เริ่ม
ครับ
ทุกที่ไหน
ครับ
ปวดหนักปวดเบา
ครับ
แล้วก็เวลา ที่จะไปแก้ทุกข์อ่ะ
ครับ
บางทีมันก็ทำอยู่แต่ใจอ่ะ
อ๋อมันไป
มันมุ่งไปอ่าเช่นจะไปบิณฑบาตใจมันก็ไป
มันไป ใช่ ครับ มันไปเรื่องอื่นอาจารย์
เออไปเรื่องอื่นเนี่ยให้เรียนรู้ว่ามันมันมันไม่ได้รู้แล้วมันไป
ครับ เมื่อก่อนผมเป็นแบบนั้น
ก็ให้กลับมารู้กำลังแก้ทุกข์อยู่
เมื่อวานน่ะเป็นแบบนั้น
เออ
แต่ไม่ใช่วันนี้นะอาจารย์
ใช่ก็จากจากที่ไม่เคยรู้แบบนี้มาก่อนไงก็เข้าใจว่ารู้แล้วรู้แล้วอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยกำลังแก้ทุกข์อยู่อ่ะ
ครับ
ใจไปอื่นก็ได้
ครับ
ที่ที่ท่านกำลังทำความสะอาดอยู่ตรงหน้าห้องไงผมถามว่าเวลาทำความสะอาดตรงนั้นเห็นใจไปอื่นไหม
อืม ไม่มี
น่ะ
ผมไม่มีอาจารย์
เออ
ผม ผมจำสภาวะตัวเองได้
อ่าแล้วเสียงมันมาได้ยินบ้างไหมเออเนี่ย
ได้ยินครับ